สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ จิตอาสาและบวกกับ ในเรื่องของ เราก็ได้รับในส่วนแบ่งของจิตอาสาด้วยครับนะ นี่ก็คือในเรื่องของ วิธีการของลุงบุญส่ง ที่จะลดละในเรื่องของ เขาเรียกว่า ให้เป็นความเห็นสุญญตาครับ นั่นก็คือความว่าง นี่คือลุงบุญส่ง ได้ปฏิบัติมาโดยต่อเนื่อง ตั้งแต่ลุงบุญส่ง เลี้ยงควายมา เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าลุงบุญส่งนั้น ก็คิดอยู่ว่า สถานที่โรงเรียนนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ แห่งหนึ่งที่เรามีส่วนร่วมในเรื่องของการพัฒนา ลุงบุญส่ง ปีที่แล้วนี้ ก็ค่อนข้างที่จะไม่เข้าใจกับลูกชายเป็นอย่างมาก เพราะว่า ลุงบุญส่งให้เขามาตัดหญ้าในสนามโรงเรียน เขาก็อ้างสารพัด เพราะว่า เขา คิดว่าการตัดหญ้าในสนามโรงเรียนนั้นตัดได้ช้ากว่าเพราะพื้นที่ในสนามนั้น หญ้ามันสั้น แต่ลุงบุญส่งได้คำนวณหรือในเรื่องของการ ค้นหาในเรื่องของ เขาเรียกว่าการได้มาซึ่งผลประโยชน์ร่วมกันทั้งเราได้และทางโรงเรียนได้และประชาชนคนตำบลน้ำอ่างนั้นก็ได้ นั่นก็คือในเรื่องของ สนามโรงเรียนของเรานั้น ก็สะอาดหญ้าไม่มีการรก ลุงบุญส่ง <coughs> ขอประทานโทษครับลุงบุญส่งก็ได้ในเรื่องของหญ้าไปให้ควาย นี่คือในเรื่องของ จิตอาสา ได้ส่วนร่วมในเรื่องของการพัฒนาด้วย นี่คือลุงบุญส่งจำเป็นที่จะต้อง เข้ามาในเรื่องของบริหารในเรื่องของรถตัด ที่ลูกชายนั้น ได้มีความเห็นว่าซื้อมาแล้วนั้น จะใช้การในเรื่องของการตัดหญ้านั้นมีประสิทธิภาพ แต่กลับ ไม่รู้ประโยชน์คุณค่าในเรื่องของการตัดหญ้า เขาก็พยายามนะครับบ่ายเบี่ยง และก็หาข้ออ้าง ว่าการตัดหญ้าสนามโรงเรียนนั้น หญ้ามันสั้นสองในเรื่องของสนามแฉะ ตัดหญ้าไม่ได้ นี่คือข้ออ้างของเขาแต่ข้อเท็จจริงแล้วนั้น ก็คือในเรื่องของความเห็นแก่ตัว ของลูกชายบุญส่งนั่นเอง เห็นแก่ตัวอย่างไรครับ ในเรื่องของ การตัดหญ้า ก็ต้องเสียเรื่องของค่าน้ำมันค่าสึกหรอค่าอะไร เขาคิดเบ็ดเสร็จแล้วนั้นเขาคิดว่าเสียเปรียบ นะครับ เสียรายได้ที่เขาลงทุนไปในเรื่องของค่าน้ำมัน แต่ที่ไหนได้ครับในมุมกลับของลุงบุญส่งนั้นคิดว่า ในเรื่องของตัดหญ้าสนามโรงเรียนนั้นเราก็ถือว่าเป็นจิตอาสาที่ช่วยกันพัฒนาโรงเรียน ช่วยกันพิจารณาในเรื่องของด้านจิตใจของ เขาเรียกว่าตัวเองเป็นหลักในเรื่องของกำจัดในเรื่องของความเห็นแก่ตัวในเรื่องของ ความ ไม่เป็นจิตอาสา นี่คือลุงบุญส่งให้ข้อคิดในวันนี้ว่าการเป็นจิตอาสาหรือในเรื่องของการช่วยเหลือประโยชน์ เขาเรียกว่า ประโยชน์ของสังคม ลุงบุญส่งก็ทำมาแล้วตั้งแต่ ขั้นอดีตตั้งแต่เลี้ยงควายมาลุงบุญส่งสมัยก่อนนั้น ก็ใช้เคียวนะครับนาเกี่ยวทีละกำทีละมัด ใส่รถเขาเรียกว่าทั้งมอเตอร์ไซค์ก็มี ทั้งในเรื่องของ การ ใส่กระสอบปุ๋ยใส่รถเครื่องทีละกระสอบปุ๋ย เลี้ยงควายมาตั้งแต่ควายนั้นมีอยู่ประมาณ10 กว่าตัว นี่คือลุงบุญส่ง ได้พิสูจน์ให้เห็นได้ชัดว่า คนเรานั้นถ้ากำจัดในเรื่องของความเห็นแก่ตัว แล้วทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมบ้าง ค่อยพิจารณาและกำจัดในเรื่องของ ความเห็นแก่ตัว ลดลงไปได้เท่าไหร่ ความสุขก็เข้ามาแทนที่มากเท่านั้น นี่คือคนส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้ ก็คิดในเรื่องของ การที่จะเอาตัวเองรอดแต่ถามว่าเขาคิดถูกไหมเขาไม่ได้คิดผิดครับเขาก็คิดถูก แต่ในเรื่องของถ้าหากพูดตามความหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ถือว่าผิดถนัดนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือตัวเองที่จะให้หลุดพ้นในเรื่องของความยากจนหลุดพ้นในเรื่องของ ความทุกข์ ก็ต้องอาศัยหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เบื้องต้นก็คือหลักศีลห้าเราอย่าทำผิดหลักศีลห้าและนำในเรื่องของ อิทธิบาทสี่และอริยสี่มาประกอบในเรื่องของ การบริหารจัดใจจิตใจ ให้จิตใจนั้นเป็นในเรื่องของ ความว่างให้ได้ครับถ้าจิตใจเราความว่าง มองเห็นไม่เห็นตัวเอง เห็นแต่ประโยชน์ส่วนรวมและประโยชน์ ในเรื่องของชุมชน เราก็จะ มีความสุข นะครับเกิดขึ้นมาแทนที่ แล้วทำให้เรานั้น นะครับนะตามหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกไว้ว่า พระองค์ท่านได้ย่อ หลักพระธรรมคำสอนทั้งหมดนะครับ มาเพียงประโยคเดียวนั่นก็คือ ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ในเรื่องทำความชั่ว ทำความเลวทำความ ไม่ดี ต่อคนอื่น นั่นก็คือในเรื่องของการทำลายตัวเองนั่นเอง นี่คือหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า จะพูดแบบไหนลักษณะใด ก็หนีไม่พ้นในเรื่องของ ความเห็นแก่ตัวไม่ควร ยึดมั่นถือมั่น ขึ้นมาเป็นในเรื่องของ การแบกความทุกข์ไว้ตลอดชีวิต นี่คือลุงบุญส่งให้เห็นในเรื่องของการพัฒนาในด้านจิตใจ และพัฒนาในเรื่องของหน้าที่ของลุงบุญส่งให้เกิดในเรื่องของความสมดุลในเรื่องของ กำจัดความทุกข์ให้ออกจากจิตใจและร่างกายของลุงบุญส่ง ในเมื่อลุงบุญส่งบริหารจิตและในเรื่องของบริหารเรื่องหน้าที่ของตัวเองได้มากเท่าไหร่ลุงบุญส่งก็มีความสุขมากเท่านั้น และลุงบุญส่งก็ได้ลิ้มรสในเรื่องของนิพพานชั่วคราว ได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นระยะเป็นช่วง ไม่ต้องนานนักนะครับขอให้เรามีจิตว่างไม่ประมาทในเรื่องของราคะโทสะโมหะเรากำจัดสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้ เขาเรียกว่าเป็นจิตว่างหรือสุญญตาได้ มากขึ้นเท่าไหร่เราก็มีความสุขขึ้นมากเท่านั้นเพราะเรามองไม่เห็นตัวเอง และไม่เกิดในเรื่องของตัวเองขึ้นมา ในเมื่อเราพยายามย่อยสลายในเรื่องของตนตัวเองลงไปมากเท่าไหร่ เราก็เกิดความสุขขึ้นมาแทนที่พระพุทธเจ้าจึงเน้นในเรื่องของทางเดินชีวิตนั่นก็คือในเรื่องของกำจัดในเรื่องของ ความเขาเรียกว่าความเห็นแก่ตัวและไม่ควรยึดมั่นถือมั่นในเรื่อง สิ่งในที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราฆราวาสนั้นสมควรที่จะต้องนำเอา หลักจิตว่างสุญญตาของ พระพุทธเจ้านั้นมาประพฤติปฏิบัติถึงแม้ว่าเราจะไม่สำเร็จ เป็น อรหันต์ได้โดย เขาเรียกว่ารวดเร็วแต่เราก็มี ความเป็นอยู่ที่ปกติสุขนะครับไม่ตกเป็นทาสของ ความอยากโลภโกรธหลงก็มาอยู่ในเรื่องของ สุญญตาหรือความว่าง ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นถ้าเรายึดมั่นถือมั่นก็มีตัวตนขึ้นมาเมื่อมีตัวตนขึ้นมาเราก็มีตัวตาย เมื่อมีตัวตายเราก็มีความทุกข์อยู่ตลอดชีวิตของเรา ถ้าเราไม่มีตัวตนเราก็ไม่มีตัวตายเมื่อไม่มีตัวตาย ก็เป็นอมตะ และเขาเรียกว่า ในเรื่องของ อมตะธรรมอมตะชีวิต ขึ้นมาในเรื่องของ ความ หลุดพ้นในเรื่องของ เขาเรียกว่าตัวตนและเดินไปสู่ในเรื่องของนิพพานอรหันต์ได้โดยไม่ยากชาตินี้แล้วครับเราสามารถเดินได้ถึงแม้ ว่าเราเป็นฆราวาสมันก็มีในเรื่องของ สิ่งต่างๆ มากมายที่เก็บเอามาเป็นคิดมาเป็นความทุกข์ แต่เราก็พยายามกำจัดในเรื่องของตัวตนและความทุกข์นี้ลงไปด้วยการในเรื่องของสุญญตาหรือความว่างจากราคะโทสะโมหะ ให้หลุดออกจากจิตใจเราไป เราสลัดได้มากเท่าไหร่ เราก็มีความสุขเข้ามาแทนที่ได้มากเท่านั้น นี่คือช่องทางที่จะเดินไปสู่นิพพานอรหันต์ต่อไปในอนาคตครับ ครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอนำเสนอในเรื่องของ ความเป็นจิตอาสา และความเป็นในเรื่องของรู้คุณค่าในเรื่องของการพัฒนาสังคมและพัฒนาตัวเอง ให้สอดคล้องกับในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ถ้าใครไม่ปฏิบัติและไม่ทดลองเราก็จะไม่รู้ว่าความสุขนั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไร จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อท่านลงมือปฏิบัติทีละเล็กทีละน้อย และได้เข้าใจในเรื่องของ จิตอาสา เพราะ เราอยู่ ที่เราอยู่ปัจจุบันทุกวันนี้ ค่อนข้างที่จะไม่รู้ไม่เข้าใจหน้าที่ของตัวเอง ลุงบุญส่งจึงได้มีความทุกข์มาตลอด และเริ่มมามีแสงสว่างขึ้นได้ เมื่อเรา ค้นพบหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยแก่นธรรมจริง ๆ นั้นก็คือในเรื่องของสุญญตาและความว่างครับ ครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าก็จะนำในเรื่องของ หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า และหลักหน้าที่ของเราที่จะทำให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของทั้งตัวเองและส่วนรวม ก็จะนำมาเสนอข้อคิดและหลักธรรมต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ